ทุกคนตอนนี้เรามาเล่นน้ำนะคะ แต่ว่าเราว่ายน้ำไม่เป็น
พอพอเตรียมแล้วค่ะ
นี่แม่พวกมันเป็นจั่งซี้แหมแล้วมันก็ว่ายบ่ได้อะมันต้องย่างเอาอะ
ไม่เข่าแล้วค่ะแต่ก็บ่เป็น แล้วก็ฮ้อง
เออเดี๋ยวมันสิได้ดอก
แล้วก็ย้าน ดังจุ่มน้ำแล้วก็มักน้ำก็ย้านแล้วก็บ่ไปอีก
เดี๋ยวจะต้องให้เจ้าพ่อมาสอน ดีจะคือว่าลงมานี่
ปัญหาก็คือไปแล้วค่ะแต่ว่าการจุ่มน้ำแล้วย้าน ไม่ดื้อค่ะเด็ก
อยากว่ายเป็น
อันนี้ที่ ที่อำเภอ
หนองหานอุดรธานีค่ะ
เดี๋ยวอันนี้มามาค่ะ
ไอ
คือแฟนครูค่ะแม่สินมแม่น
ที่ฮัดว่ายน้ำบ่มัน
ไปอยู่แม่นหัวค่ะ
จะหัดว่ายน้ำให้เจ้าพ่อสอนค่ะ
ไปกินกันแดดได้ลูกเล่นน้ำแม่นบ่ตากแดด
ทามาสามยี่ห้อค่ะ ทาจนร้อน
นั่นเริ่มท้อใจแล้วค่ะขาจุ่มน้ำแล้วค่ะ
ดีลงมา
ไปจะพามา
ตอนนี้กับสีฟ้าฝึกว่ายน้ำ
แต่สวัสดีค่ะ
นะครับ
น่ะ
ได้
ได้แต่ว่ามันยีสมัครยีสมัครแล้วรอบนึง
มาพี่ย่างสำรวจสระกัน
สมัครบ่ได้เลยบอกว่าบ่ให้เอาดังจุ่มน้ำ
มา
มา
เดี๋ยวมัน
เฮ็ดเลยก่อนเหาะ
ย่างสำรวจน้ำว่ามันเลิกบ่
ย่าง <laughs>
ว่ามันเลิกบ่
พอมันคือเรือเก่าๆ
มันแค่ร้อยหกสิบ
น่าจะหักไม่ได้
อย่ามา
แค่แบบมองใจ
พี่เริ่มหายใจบ่ออกแล้วตอนนี้
ถูก
ว่าแต่
อย่าจองอย่าจองเอาอย่าจองอย่าจอง
พ่อเกียร์กลับเกียร์
พ่อเกียร์นั่นโทรศัพท์ที่ถึงน่ะอย่าไปกดคน
ไปไป อยู่ซื่อๆอยู่ซื่อย่างอยู่ย่างย่าง
อีหลากอดข้างหลัง อีหลามากอดข้างหลัง
เกียร์อะไรค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเฝ้า
มากอดข้างหลัง
อย่าเฝ้า
กอดข้างหลังเดียวค่ะตีขามัน
เดี๋ยวพอสิว่างโทรศัพท์กัน
กอดข้างหลังแล้วก็ตีขา
โอ้ย
เดี๋ยวพอสิว่างโทรศัพท์
กูเห็นแม่ตอบที่ดื้อเลย
เด็กสั่ง
ดื้อป่ะเนี่ย
เด็กสั่ง
เออมันหายใจบ่ออกอ่ะ
มันบีบมันกด
นี่
เอามึงดูความเป็นหยังคือแดงลูก
ซอย ซอยบาท
นั่นปะ
อืม
อีหลาขย่าน
นี่ เอาขึ้นมาสิทุกคน
นี่เราเป็นหยังกันมันคือว่ายน้ำได้กำลัง
เปิด
มันมันบีบเขานำ
แค่นี้ก็เมื่อยขนาดบ่ทันได้เล่นอ่ะ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวสิว่าเล่นมาย่างมาเกาะขอบสามาเรื่อยๆ
ดีไปนั่งเอาขาจุ่มน้ำ
ตอนนี้เริ่มคืดยากแล้ว
ตีขาหันร้อยตัวดูลองร้อยตัวขึ้นดู
เดี๋ยวเดี๋ยวจะเฝ้าย่างมา
โดดลองโดดร้อยสิดู
ย่างมาเรื่อย
ยังบ่ได้อะ
พยายามเฮ็ดคือบัลเล่ต์นะ
ลองโดดขึ้นโดดขึ้น
ว่าเป็นไง
ห้องทั้งเห็นทั้งห้อง
อย่าเล่นเทิงเล่นเทิงห้อง มันเมตรหกสิบ เมตรหกสิบ
ยางมึงดูมันเพียงไหน
อีหล่าสูงเท่าใดต้องย่างให้ได้
ร้อยหกสิบเก้า
เออ มันก็สิหม้องเลิกสุดก็สิเพียงปาก
จักรจีนาว
นี่มองเลิกสุดแค่นี้
สุดแล้วนี่ส่ำนี้ล่ะ
เนี่ยซ้ำนี่แหละยืนดูลองยืนดูมันเพียงไหน
ยืนด้วยอ่ายืนส่ำนี้ล่ะ
มันยี่จบ
นี่แม่
อ๋อมันสิจมได้จั่งใดคนยืน
ว่าจมดอกแต่ของสูงเกินอยู่แหมเพียงคอ
แต่อีกี่ยังอันนี้ มันยิบโจมตี
เพียงคอหนึ่งด้วยน่ะ
บ่ มาลงมาหยอง
มอมันยาก
ดีลงมาเร็วๆไม่
อ่า
จับบันไดนะมอนแล้ว
ต้องย่าน
บ๊ายบายฝึก
ก็มาตีขาไปจับบันไดลองดูสิ
ฝึกฝึก ฝึกว่ายน้ำก่อนนะคะ
ไปจับบันไดแล้วลองตีขาค่ะ
ฝึกว่ายน้ำก่อนนะคะ
ฝึกว่ายน้ำก่อนนะคะ
ดีเดตี
เดี๋ยวพ่อสิวางโทรศัพท์
ตีอยู่นี่เด้
เดี๋ยวพ่อตุ้มขออนุญาต
ถ้าได้แสดงให้เบิ่งนะ
สอนลอยก่อน นะครับ
ไปแล้วนะคะ
สวัสดีครับ